สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเอริเช่นเคยนะคะ และ wongautocar ของเรานั่นเอง วันนี้นะคะเอริอยู่ที่ Scandinavian Auto สาขารามอินทราของเราเหมือนเคยเลยค่ะ พามาดูเจ้า S60 T8 R-Design นะคะที่ทุกท่านรอคอยมานานเหลือเกิน ตอนนี้นะคะรถ test drive พร้อมแล้วนะคะที่ศูนย์บริการ Scandinavian Auto ทั้งรามอินทราและบางนา แต่ที่มากไปกว่านั้นนะคะ วันนี้พิเศษจริงๆ เอลิจะพามารู้จักกับเจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาการขายมากฝีมืออีกหนึ่งท่าน จะเป็นใครนั้นนะคะ เดี๋ยวพาไปชมเลยค่ะ เชิญค่ะ
อ้าว ครับ
นี่นะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับผมดามนะครับวรรณศักดิ์เรือนสอนนะครับที่ปรึกษาฝ่ายขายครับผม ครับต้องบอกว่าเมื่อกี้แอบเข้าไปดูเลยรถมาแล้ว
นะคะ
ครับผม
เขาน่าจะ มาดูแลนะคะในการ present รถแล้วก็พาลูกค้า test drive แทนเอริอยู่ประมาณช่วงหนึ่งเพราะว่า ใกล้คลอดแล้วนะคะอยากให้ลูกค้าได้ดูรถ Volvo อย่าง ต่อเนื่องนะคะไม่อยากให้คลิปของเราหายไป อยากให้ลูกค้าได้แบบสัมผัสรถจริงๆนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะเข้ามาทดลอง test drive หรือว่าอยากดูคลิปของเรานั่นเอง เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตนะคะให้คุณดามนะคะพาดูรถแล้วก็ไป test drive เจ้า S60 T8 R-Design คันนี้กันเชิญเลยค่ะ สำหรับท่านที่อาจจะยังไม่เคยดูจุดลึกจุดเด่นของ S60 T8 R-Design คันนี้ คุณดามคะ รบกวน
ครับผม
present ให้ลูกค้าฟังนิดนึงค่ะ
ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ด้านหน้าของเจ้า S60 กันแล้วนะครับผมซึ่งสังเกตได้ว่านะครับผมไฟ contour ของเราเนี่ยมาพร้อมกับตัวไฟ Full LED Active High Beam นะครับผมตัวนี้เปิดเองสูงต่ำอัตโนมัตินะครับหักเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยนะครับผมแล้วมาดูที่กระจังหน้านะครับออกแบบดีไซน์มานะครับให้ดูหรูสปอร์ตนะครับในรุ่นฉบับของ S60 นะครับ T8 R-Design คันนี้นั่นเองครับ
สไตล์ของ R-Design นะคะก็จะเป็นแนวนอนนะคะแล้วก็เน้นสีที่เป็นดำ glossy black นะคะดำเงา เพิ่มความหรูเพิ่มความสปอร์ตนะคะแต่ว่ากระจังเนี่ยก็จะเป็นแนวนอนนั่นเองจะไม่ได้เป็นแนวตั้งเหมือนรุ่นของInscription หรือ Momentum ทั่วไป
ครับผมที่สำคัญนะครับผมแอบบอกนิดนึงนะครับในตัวนี้นะครับมาดูตรงนี้ครับผมในสัญลักษณ์ของ Volvo นะครับจะมีกล้องอยู่นะครับตัวนี้ ต้องบอกว่าในรุ่น R-Design นะครับของเรามาพร้อมกับกล้อง 360 องศานะครับเป็นกล้องรอบคันเลยเครื่องยนต์นะครับเบนซิน Plug-in Hybrid นะครับเครื่องยนต์ 2,000 cc 407 แรงม้า 640 แรงบิดนั่นเองครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเครื่องยนต์ให้ลูกค้าดูนิดนึงนะคะ มาคนเดียวไม่เคยเปิดเครื่องยนต์ให้ลูกค้าดูเลย เดี๋ยววันนี้มีผู้ชายมาด้วยเปิดเครื่องยนต์นิดนึง เปิดกระโปรงนิดนึงค่ะ นี่คือหน้าตาของห้องเครื่องยนต์นะคะของรถ S60 T8 R-Design ของเราแน่นนะคะ แล้วก็เต็มมากๆ จะบอกว่าการจัดวางห้องเครื่องยนต์เนี่ยนะคะ จัดวางได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวเครื่องยนต์ของเรานะคะ ตัวนี้นะคะจะถูกวางให้ออกมาห่างจาก ตัวหน้าห้องผู้โดยสารนิดนึงนะคะ
ตัวห้องผู้โดยสาร
เพราะว่าถ้าหากเกิดการชนที่รุนแรงขึ้นเนี่ยนะคะ ตัวรถจะผลักเครื่องยนต์ให้ตกลงจาก ตัวรถนะคะ เพื่อป้องกันการอัดเข้าไปกระแทกกับผู้โดยสารที่อยู่ทางด้านในนั่นเองนะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะก็จะมีจุดการวาง ที่เติมหม้อน้ำนะคะ เดี๋ยวให้คุณดามดูพาดูนิดนึง หาง่ายมากๆเลย
ซึ่ง ตรงนี้นะครับด้านหน้าซึ่งต้องบอกว่าจัดเก็บไว้อย่างเป็นระเบียบมากนะครับในเรื่องของการ maintenance การดูแลรักษาค่อนข้างง่ายมากครับในรุ่นนี้
ใส่ที่ปัดน้ำฝนนะคะ ก็จะอยู่ตรงด้านนี้นั่นเองนะคะ นี่ อย่างที่อลิเคยบอกไปแล้วในทุกคลิปมานะคะว่ารถยนต์ Volvo ของเราเดี๋ยวนี้คือไม่ได้มีตัวไฟ ตัดหมอกแล้วนะคะตรงนี้ก็ส่วนตัวจุดของไฟตัดหมอกเองที่เราเคยใส่เนี่ยทุกวันนี้เราก็จะใส่เป็นตัวระบายอากาศให้แบตเตอรี่
ตัดหมอก ครับ ตรงนี้
plug-in นะคะแบตเตอรี่ plug-in ในยุคใหม่ของเราเนี่ยมีขนาดถึง 11.6 กิโลวัตต์อาวนั่นเองนะคะเป็นแบตที่ปรับขนาดขึ้นมาไซส์ใหญ่ขึ้นมากๆแล้ว
แก้มซ้ายตัวนี้จะมีจุดตรงนี้นะครับผมเป็นที่เติมของตัว แบตเตอรี่ไฮบริดนะครับผม
ใช่ที่ชาร์จ plug-in นั่นเองนะคะตัวหัวชาร์จก็ จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ ของสายชาร์จทั่วไป อันนี้จะเป็นสายชาร์จแบบ Universal เลยที่ใช้กับรถ plug-in ทั่วๆไปนะคะแทบจะทุกแบรนด์เลยตอนนี้ก็ว่าได้นะ ลองดูค่ะ
โอเค ง่ายมากครับเพียงแค่เปิดแล้วก็เสียบเข้าไป นะครับผมจะขึ้นเป็นไฟ ขึ้นมานะครับ อันนี้คือเขากำลังชาร์จอยู่นะครับ โอเค
ถ้าสังเกตเห็นว่าเขากระพริบเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะคะนั่นแสดงว่าไฟกำลังเข้าแล้วนะคะแล้วก็ที่ในด้านในตัวรถนะคะก็จะมีการแจ้งเตือนว่าจะเต็มตอนกี่โมงนั่นเอง
ถัดมาดูตรงล้อนิดนึงนะครับผมตัวนี้ให้มาล้อ 19 นะครับผมซึ่งต้องบอกว่าสปอร์ตแล้วก็เต็มมากๆครับ 235/40 R19 นะครับตัวนี้ตัวยางเรามาดูจุดสังเกตของในรุ่น R-Design กันบ้างนะครับผมในรุ่น R-Design นะครับหูกระจกนะครับของเขาจะออกแบบมาให้เป็นสีดำนะครับผมในรุ่น R-Design นะครับส่วนตัวโมเมนตัมเนี่ยจะเป็นสีตามตัวรถนะครับและในส่วนของตัวขอบกระจกด้านบนนะครับผมตรงนี้ออกแบบมาให้เป็นสีดำนั่นเองทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับถัดมาตรงนี้นะครับจะมีไฟ2ทางให้ด้วยนะครับกลางคืนนะครับเวลาเราเปิดประตูอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ด้านหลังของ S60 นั่นเองนะคะถึงแม้ว่าเราจะดูกันมาบ้างแล้วในหลายๆคลิปแต่ว่าต้องบอกตรงนี้เลยว่า S60 เนี่ยเป็นรถซีดานของเราที่ดูมีเสน่ห์มากๆ ไม่ว่าจะด้านหน้าหรือด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นว่าไฟเนี่ยมันจะเป็นรูป C shape นั่นเองนะคะแล้วก็ตราสัญลักษณ์
ตรงนี้
Volvo เนี่ยก็จะอยู่ที่ด้านบนตรงนี้นั่นเองนะคะ
แล้วในส่วนของตัว nameplate ตรงนี้นะครับผมสัญลักษณ์ของตัวเครื่องยนต์นะครับผมเป็นตัว T8 นะครับแล้วก็ R-Design นะครับ
นะคะแล้วก็นอกจากตัว S90 T8 Inscription แล้ว หรือว่าตัว S90 T8 ของเราในทุกรุ่นเนี่ยที่เป็น All Wheel Drive แล้ว เราก็ยังมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น S60 ของเรานั่นเอง ที่เป็นรถซีดานที่สามารถขับเคลื่อนแบบ All Wheel Drive 4 ล้อนะคะแทบจะบอกว่า แทบจะเป็นเจ้าเดียวเลยก็ว่าได้นะคะที่เป็นรถเก๋งแบบขับเคลื่อน4ล้อนั่นเองไปท่อเหลี่ยมนะคะเป็นแบบท่อเหลี่ยมคู่ทั้งสองฝั่ง ตัวนี้เป็นท่อจริงนะคะออกทั้งสองด้านเลย เจ้า S60 ตัวนี้นะคะสามารถเปิดปิดกระโปรงท้ายได้ในหลายวิธีด้วยกัน วิธีแรกนะคะก็เปิดจากกุญแจนั่นเองนะคะ ส่วนวิธีที่2นะคะคือเปิดจากตัวรถเองก็จะมีชายแผ่นยางอยู่ใต้ตัว
สังเกตว่า
L
ตัว L
นั่นเองนะคะ ก็กดเปิด แบบนี้
นะครับ
นะคะ
โอเค
ตัวนี้เป็นอัตโนมัตินะคะ เวลาเปิดแต่ว่าตอนปิดเนี่ยตัวนี้เราใช้มือปิดนั่นเอง
โอเค
นะคะ ส่วนวิธีสุดท้ายก็คือใช้เท้าเตะเปิดนั่นเองใต้ตัว V ตรงๆเหมือนเดิมนะคะ เตะตรงๆนะคะ จะได้ไม่เขินนะคะลูกค้า ง่ายมากๆเลย
แต่ถ้าหากเราต้องการล็อกรถไปด้วยในตัวเนี่ยก็คือว่ามีกุญแจนะครับผม ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็
รถก็จะล็อกเลยนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เบาะด้านหลังของ S60 กันแล้วนะครับผมซึ่งผมต้องบอกว่ามันค่อนข้างให้พื้นที่มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันและกว้างมากๆครับซึ่งสังเกตได้ว่าส่วนตัวเนี่ยผมสูงประมาณ 182 นะครับผมแล้วก็ในตัวช่วงเข่าตรงนี้ผมต้องบอกว่าเบาะด้านหน้าเนี่ยถือว่าขยับมาสุดแล้วนะครับก็ยังมีพื้นที่ให้ผมนะครับขยับ ถือว่านั่งสบายมากๆครับแล้วก็ด้านบนนะครับ Headroom ด้านบนก็ถือว่าเหลือเยอะเหมือนกัน นะครับตรงนี้เขาก็ให้ตัวแอร์นะครับผมอยู่ตรงเสา B ตรงนี้นะครับสองฝั่งซ้ายขวานะครับผมส่วนคอนโซลตรงกลางนะครับผมตรงนี้ก็มีพร้อมนะครับผมไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์แต่ว่าเราต้องแปลงตัวอะแดปเตอร์นะครับผมต้องบอกว่าตัวนี้มันรู้สึกว่ามันกระชับมันรู้สึกมันสปอร์ตมากๆนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมเอกลักษณ์ของเขานะครับตรงพวงมาลัยนะครับก็จะมีรุ่นบอกรุ่นตรงนี้นะครับ R-Design นะครับแล้วก็มาพร้อมกับ Paddle Shift นะครับที่ไม่มีรุ่นไหนนะครับผมต้องบอกว่าในรุ่นของ Volvo จะมีเฉพาะรุ่น R-Design เท่านั้นนะครับที่ใส่ Paddle Shift ขึ้นมานะครับแล้วก็มาดูตรงคอนโซลกลางนะครับผมตรงนี้ ที่วางแก้วกาแฟนะครับมีให้ 2 จุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับหัว Gear นะครับผมเป็นแบบหนังเหมือนจอยสติ๊กเลย ซึ่งต้องบอกว่าใช้งานง่ายมากๆนะครับ เพียงแค่กระดิก ง่ายมากครับตัวนี้ หน้าจอตรงกลางนะครับผมตัวนี้หน้าจอขนาด 9 นิ้วนะครับผมใช้งานง่ายมากๆครับ เพียงแค่สัมผัสนะครับผมเลื่อนซ้ายขวา นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Home ออกมา โอเคครับ แล้วก็ตรงคอนโซลจะเห็นได้ว่าออกแบบมาสวยงามมากๆครับผมตรงนี้เป็นหนังนะครับผม ต้องถือว่าเป็นวัสดุ soft touch มากๆครับลำโพงนะครับผมตัวนี้ของผมให้มาเป็น Harman Kardon ต้องบอกว่าเครื่องเสียงตัวนี้เป็นแบบ premium sound เลย นะครับ และที่สำคัญคือของเราตรงนี้ มาพร้อมกับ Panoramic Sunroof